สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่ออีแม่ สวัสดีเอื้อยอ้ายเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนจ้า พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ให้ทายว่าอยู่ไส <laughs> ข้อยฮู้อยู่เด้ บ่พากันทายดอกติ เบิ่งท้ายสาวอุบลเอาดอกว่าซั่น <laughs> วันนี้มาพร้อมกับสีสันนะคะ สีผมของแต่ละคนเลิศบ่คะพี่น้อง สีผมผู้สาวส่งควายนะคะ มักคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ อีพ่อจ๋า อีแม่จ๋า หรือว่าเอื้อยอ้าย ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สาวอุบลได้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้า มาเด้อ ผู้ใดอยู่บ่ไกลนะคะ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มาเอาควายลงนำกันจ้า <laughs> อันบอกให้มาเอาควายลงนำกัน ว่าสิพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซะละเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดพัดสิว่าสาวอุบลไปไส ไปแล้วจ้า ตอนนี้ก็จอดอยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องจ้า เอาเป็นว่าเอาลงควายสามตัวนี้แล้วเนาะ อีหล่ากะจันเดินทางนะคะ เดินทางต่อไปไสว่าติ ว้าย พู้นแหล้ว สระบุรี เลี้ยวขวาแม่นแล้วไปโลดพู้นแหล้ว <laughs> พี่น้องจ๋า ควายสามตัวนี้ราคาบ่ส่ำกันนะคะ ตัวกำลังสิลงรถ ตัวกำลังสิลงรถ ตัวน้อยๆ เขายาวๆ ซีกลีกนั่นนะคะ ตัวนั้นรอดหมื่นนะคะ ตัวละ 8,500 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนสองตัวรุ่นที่สาวอุบลถืออยู่นี่นะคะ ตัวละ 14,500 ตัวละนะคะ 14,500 ต้นโตก็สิบ่ส่ำกันดอกค่ะ เอาเป็นว่ารวบรัดตัดตอนนะคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
คุณพี่คะ หม่องนี้บ้านหยังคะ
บ้านหนองสนม
บ้านหนองสนม
บ้านหนองสนมน้อย
บ้านหนองสนมน้อย ตำบลหยังคะ
ตำบลโคกชำแระค่ะ
ตำบลโคกชำแระ โอ้ แบบตาย้านแท้มัน <laughs> ตำบลโคกชำแระ อำเภออะไรคะ
อำเภอทุ่งศรีอุดม
อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ แม่นบ่คะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง พอดีติดเขตศรีสะเกษค่ะพี่น้อง อ่ะ พี่บัดตานี่ พี่สั่งดนบ่จั่งได้ควาย
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวนี่หมายถึงจักมื้อ
มื้อเดียว
มื้อเดียว มื้อเดียวก็ได้ พี่การันตีให้แน่ว่าสาวอุบลนี่ขายจริงส่งจริงอีหลีบ่
แม่นค่ะ
ขายจริงส่งจริง
พูดจริงทำจริงค่ะ
ค่ะ ขายจริงส่งจริงเด้อค่ะพี่น้อง และที่สำคัญ พี่ได้โอนเงินมัดจำหนูจักบาท
บ่ค่ะ บ่มี
บ่มี
เออ
บ่ได้โอน
เรื่องโอน
ค่ะ เก็บหน้าคอกอย่างเดียว สิเอาควายเข้าคอกให้แล้วซะก่อนพี่น้องจั่งสิเก็บเงิน
ปลายทางอย่างเดียว
ค่ะ ควายก็ฮู้ดีเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่ฮู้จั่งใดพี่น้อง สะกดไปเบิดซุโตแล้ว
<laughs>
สะกดไปเบิด
สีนวดอย่างดีเด้
สะกดไปเบิดซุโตแล้วค่ะ จับได้บายได้นะคะ แม่นสิดื้อปานใดก็จับได้บายได้ค่ะ ลูกออกไปนี่ก็โตไผโตมัน
พอม่นไปนำแม่นบ่
เอาเป็นว่าซื้อได้ขายได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า สนอกสนใจลูกควายนะคะ ช่วงนี้มีเริ่มบ่หลายแล้วเด้ อีหล่าอยู่นี่ดีลูก ช่วงนี้เริ่มมีบ่หลายแล้วเด้ ราคาก็สิเทิร์นหมื่นขึ้นไปแล้วนะคะ รุ่น 8,500 นี่ก็สิหายากได้สักหน่อยค่ะ เพราะว่าหยังติสาวอุบลลงคลิปควายถืกมีแต่คนเอา ขายไปขายมามันก็เบิดตัวเนาะพี่น้องเนาะ แนวควายตั้งท้อง 10 เดือน 11 เดือนพุ้นน่ะ ซ้ำมันสิขวด ซ้ำมันสิออกมาขายนะคะ ซ้ำอันบัดนี้พอขายก็ขายตัวถูกๆน่ะนะ มันก็สิบ่มีขายตัวบัดนี้ ไปอีหล่าเข้าคอกไป
ป่ะพี่น้อง ขออนุญาตตัดเสียงนะคะ อีหล่าก็ขออนุญาตพากย์เสียงใส่เอาเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเอาควายเข้าคอกนำกันค่ะ เอาควายเข้าคอกเข้าหลักแล้วเรียบร้อยนะคะ อันแต่งตัวงามๆ นี่ เอาควายเข้าคอกเป็นอยู่เด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ค่ะ เทื่อมีคนอยากได้ไปเป็นลูกไพร่ซั่นดอกว่า ย้านสาวอุบลเฮ็ดหยังบ่เป็น เฮ็ดเป็นซุอย่างค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เอามาฮอดกะจูงเข้าคอกเข้าหลักให้เนาะค่ะ บัดตอนนี้ก็เป็นช่วงสำคัญของการทำคลิปนะคะ รับเงินค่ะ ได้เงินแล้วก็ยกใส่เกล้าเว้าใส่หัวค่ะ สาธุเด้อ ค้ำหน้าคูณหลังเพิ่มพูนหนุนทรัพย์ ทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายจ้า ที่ขาดบ่ได้เลย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทั้งในคลิปวิดีโอ ทั้งช่องทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะ แล้วกะมื้อนี้นะคะ FC มาให้กำลังใจสาวอุบลฮอดหม่องส่งควายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปงามๆ เอามาเบิ่ง เอามาลงให้เบิ่งนำนะคะ FC ทุกท่านน่ารักอีหลี อีหล่ากะขออนุญาตเดินทางต่อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ